สวัสดีค่ะ ก็นี่ไกด์เดียนะคะ เดี๋ยวให้ลองทายกันก่อนแล้วกันว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ไกด์เดียนะคะ พามาเที่ยวบ้านโป่งนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งที่เนี่ยก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ที่อยากจะพาให้ทุกคนได้มาดูกันค่ะ ก็นอกจากบ้านโป่งจะมีร้านอาหารนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้ได้มาเยี่ยมชมแล้วเนี่ยยังมีสตรีทอาร์ตบ้านโป่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นศิลปะที่ก็จะดูวัยรุ่นผสมผสานเนาะ อันนี้ก็จุดเริ่มต้นของมันนะคะ ก็จะมาจากโครงการบ้านโป่ง Urban Art Terminal นะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ก็จะสังเกตได้ว่าข้างหลังของเดียเนี่ยก็จะเป็นภาพ สตรีทอาร์ตนะคะ ก็จะสวยงามมากเลย ซึ่งเนี้ยก็จะมีอยู่หลาย ๆ ภาพเลยนะคะ ก็กระจายอยู่ทั่วบ้านโป่งเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าศิลปะเหล่านี้นะคะ เป็นที่นิยมของวัยรุ่นกันยังไงบ้าง ตามมาชมเลยค่ะ ค่ะก็ ศิลปะเหล่านี้นะคะ ก็จะมาจากทั้งศิลปินในประเทศและต่างประเทศนะคะ ศิลปินพื้นบ้าน อย่างศิลปินต่างประเทศเนี่ยก็จะมีทั้งจากญี่ปุ่นไต้หวันนะคะ แล้วก็จากศิลปินจากบ้านโป่งเองด้วยนะคะ จากเมื่อก่อนที่เป็นกำแพงแบบธรรมดาเรียบๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาแต่งแต้มสีสันให้เป็น ศิลปะแบบสตรีทอาร์ตซึ่ง ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ดึงดูดวัยรุ่นด้วยที่เข้ามาเยี่ยมชม ตามมาเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตามตรอกซอกซอยต่างๆนะคะ ก็จะมีภาพศิลปะสวยๆเนี่ยเต็มเลยนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับสตรีทอาร์ตนี่แหละก็สามารถเข้ามาแวะ บ้านโป่งนะคะ เยี่ยมชมมาถ่ายรูปลง IG Story ลง Facebook กันได้